สวัสดีค่ะเจอกับคุณพิงเจแปนพากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้คุณพิงก็อยู่ที่ เรียวโกกุมไม้ ฟุกาคุสะนะคะ อยู่ข้างในอยู่ที่เดิมที่เก่าที่คุณพิงทำแว่นหายนะคะ ตรงนี้จะย้อนแสงหรือเปล่านะคะ คุณพิงจะไปตามแว่นที่ โอซาก้านะคะเรียวโกโอซาก้าเคียวบาชินะคะ ไปกันค่ะ เราจะไปตามยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนนะคะ เพราะว่าข้างในเคียวบาชิคุณพิงไม่ได้ไปครั้งแรก แต่ว่าในสถานีรถไฟกว้างใหญ่มากนะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่ สิบสาม องศา แล้วก็ต่ำสุด สาม องศานะคะ ทุกคน ไปกันค่ะ แต่คือเราต้องไปเปลี่ยนรถนะคะ เราจะไป rapid train นะคะ รถด่วนค่ะ ไปกันค่ะ ทุกๆคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คัมมัมบาชิที่เราจะมาเปลี่ยนรถนะคะ ที่จะไปที่โอซาก้า ไปตามแว่นตาของคุณพิงค์นะคะ เอ่อเคียวบาชิ เคียวบาชินี้ใหญ่มาก คือไม่ทราบคุณพิงค์จะ ไปค้นหาได้ยังไงนะคะ เราต้องไป center เขาก่อนนะคะ ไปที่ของหายอะค่ะ คือแว่นเราอยู่ตรงนั้น เราจะไปเอาแว่นของเราค่ะ ตอนนี้รถมาแล้วนะคะ เรารอรถที่จะไปโอซาก้ากันค่ะ โอซาก้าเคียวบาเคียว มาบาชิ ไปกันค่ะ ถึงเคียวบาชิแล้วค่ะ ทุกๆคน เออคือเราจะออกทางไหน เราจะไปทางไหนกันดี เพราะว่าคุณพิงต้องไปที่ center โอเค center exit เจอแล้วค่ะ เจอแล้วนะคะ แล้วก็จะไปแจ้งความว่าเรามารับแว่นค่ะ ไปกันค่ะ ไม่ผิดนะคะ enter เออ ไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ โอซาก้าค่ะ โอซาก้า
接触、お客様同士の衝突など大変危険です。列車をお待ちの際は、
ที่น่ารักมากเลยค่ะทุกๆคน
ブロックの内側でお待ちいただくとともに、危険な状況を
ไปกันค่ะ ไปตามหาแว่นคุณพิง แล้วก็ออกไปข้างนอกโหแบบโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นร้านอาหารค่ะ สายหวานค่ะ สายหวาน แต่คุณพิงยังไม่ออกด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวไปออกทางใหญ่ดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ถามสอบถามได้นะคะ อืม ลงไปข้างล่างกันก่อนค่ะ
お年寄りやお子様連れの方は手をつないでお乗りください。
อืม ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
エスカレーターから降りたところには立ち止まらないでください。
โอซาก้านะคะ มาจากเกียวโตมาถึงโอซาก้าค่ะ มาตามหาแว่นตาค่ะ
改札階への下りエスカレーターです。操作される
ค่ะทุกๆคนคือคุณพิงค์ได้ไปถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เขาบอกให้ขึ้นมาชั้นบนนะคะ ชั้นบนแล้วก็ตรงไป แล้วก็ให้ไปที่
銀河町を見かけられましたら、係員まで
คาทามาชิ โอเคไม่ผิดพลาดนะคะ
知らせください。
โอเค ไปกันค่ะ ไปกันนะคะ ระหว่างทางเดินนะคะ ของค่ะ เราเราจะไปคาทามาคุจิค่ะ ไปกันค่ะ โอ้ยลำบากแสนเข็ญแท้ ตามหาแว่นค่ะ ไปรับแว่นค่ะ บริเวณสถานีรถไฟของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีเอ่อ advertisement ก็คือเอ่อเอ่อโฆษณานู่นนั่นนี่โน่นแหล่งไหนน่าเที่ยวนู่นนั่นนี่โน่นนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารประมาณนั้นค่ะ แต่คือคุณพิงไปหาแว่นตามหาแว่นก่อน ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆละ ไปกันค่ะ ไม่ทราบคุณพิงมาผิดหรือมาถูกนะคะ ก็มาตามที่แผนที่แล้วเขาก็บอกเราประมาณนั้นค่ะ เราต้องไปแจ้งที่ center อีกทีหนึ่งนะคะ ไปบอกถึงลักษณะแว่นที่เราใช้นู่นนนี่โน่น โอเคค่ะ ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่อีกค่ะ ไม่มีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลืออีกค่ะ แล้วคุณพิงจะไปยังไงดีคะ ไปกันค่ะ ออกไปกันก่อนนะคะ ออกมาแล้วค่ะทุกๆคน คือคุณพิงจะถามใครดี ถามใครดีเอ่ย
直地案内板があります。
เนี่ยคือสถานีตรงนี้ที่เรามานะคะ แล้วเราจะไปที่ center ได้ยังไง Oh my god Oh my god เขาบอกว่าให้ออกมาแล้วก็ยังไง เลี้ยวซ้ายเหรอ ไปกันค่ะ คุณวิงได้สอบถามคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ เขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันให้คุณพิงเข้ามาถามคนในอ่าคอมมิวนินะคะ คุณพิงจะเข้าไปนะคะ ไปสอบถามกันค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ไม่ได้เรื่องค่ะ ก็คือเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็ต้องเขาบอกว่าให้ลงไปข้างล่าง แล้วก็เดินลงไป มีบันไดเลื่อนนะคะ แต่คุณพิงใจร้อนใจเร็วค่ะ ก็จะเดินลงไปค่ะ แล้วก็ไปบอกว่าออกไปก็จะเห็นเอ่อ ตำรวจ นะคะแล้วก็ถามเขาเดี๋ยวเขาก็คงบอกสถานที่ได้ประมาณนั้นค่ะ ไปกันค่ะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะ ทุกๆคน คุณพิงก็นี่นี่คือ นอกเรื่องนะคะห้าห้าหนึ่งนี่ดังมากโด่งดังมากที่โอซาก้าแล้วก็เกียวโตนะคะ โอเคค่ะ คุณพิงลงมาถึงแล้วคุณพิงกำลังจะหาเอ่อ ป้อมของตำรวจค่ะ ทางไหนดี ทางไหนดี คือตำรวจน่าจะช่วยเราได้นะคะ ไปกันต่อค่ะ ตำรวจอยู่ไหนคะ ทุกทุกคนคะต้องพึ่ง ตำรวจค่ะตำรวจบอกว่าให้เดินตรงไปนะฮะ เดินตรงไปค่ะ คุณพิงไม่ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เขตนี้นะฮะคุณพิงอ่ะ จะอยู่โตเกียวมากกว่านะคะ แล้วก็โอซาก้าเนี่ยโห แล้วก็ให้ไปที่ center ไปกันค่ะ ตามตำรวจบอกนะคะ เดินค่ะเดิน เอ้าตำรวจบอกว่า เดินตรงไปแล้วก็ อยู่ประมาณซ้ายมือค่ะทุกๆคน เอ๊ะ ไปกันต่อนะคะ ทุกๆคนคะไม่ใช่เรื่องง่าย เลยค่ะคือไปถามตำรวจเสร็จก็มาถามอีกตรงหนึ่งก็ไม่ใช่ที่ค่ะตำรวจยังบอกผิดเลยค่ะไปกันต่อค่ะคุณพิงค์จะไปถูกไหมคะ <laughs> ไปกันนะคะ ทุกทุกคนคะคุณพิงค์ขึ้นมาชั้นสองที่เดิมเหมือนเดิมที่เหมือนที่อ่าเขาบอกที่ขายตั๋วบอกนะคะ ก็คือจะไปยังไง จะยังไงเขาบอกว่า มันไม่มีเขียนบอกเลยค่ะ ตามกันต่อนะคะพนักงานก็ไม่อยู่ค่ะปิดค่ะพนักงานปิดนะคะ นี่ค่ะ ปิดค่ะ โอ้ my god ไปต่อค่ะ เจอแล้วค่ะทุกทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวขยี้ให้ดูนะคะ โอ้ยเนาะ นี่ค่ะที่ลืมของข้าวของนะคะ โอ้ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะเอากระดาษคุณพิงหล่น ค่ะไปกันค่ะไปรับแว่นของดิฉันค่ะ กำลังหาแว่นให้อยู่นะคะ ได้รับแว่นแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ กลับกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ชมคลิปคุณพิงนะคะ ทุกๆคนคะ มันก็ไม่ได้ยากซับซ้อนถ้าเรารู้นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณพิงจะกลับแล้วค่ะ ก็คือเราจะกลับกันแล้วค่ะ กลับเกียวโตกันค่ะ ไปกันนะคะ ได้แว่นแล้วเราก็จะกลับโตเกียวกัน เอ่อ เกียวโตค่ะ ขอโทษทีพูดผิดนะคะ นี่คือ เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวของ เอ่อ โอซาก้านะคะ คือบริเวณใต้ดินของโอซาก้าค่ะ เราจะกลับกันค่ะ คุณพิงได้แว่นสายตาแล้ว ไปกันค่ะ นี่คือ อินเกียวโตนะคะ ใช้ เอ่อ เคเฮนนะคะ นี่ค่ะที่เกียวโตนะคะ เขาจะมีโฆษณาบอกนะคะ นี่คือ เอ่อ ที่เกียวโตค่ะ เขาเรียก เอ่อ อะไรนะคะ หน้าขาวที่คุณพิงค์เคยโพสต์ไปแล้วค่ะ นี่ก็ นี่ค่ะ ไมโกะซังนะคะ คุณพิงค์ก็ชอบลืมไมโกะซัง คุณพิงค์เคยโพสต์รูปไมโกะซังรูปของตัวเองในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ทุกๆคน แต่ไม่ได้โพสต์ใน อ่า YouTube นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณรอบๆก่อนกลับค่ะ เรียบร้อยงดงาม โอเคค่ะ นี่ค่ะโอ้ยสายหวานนะคะ เอ่อ จีตาจุงนะคะ อยู่ตรงมานะ นี่คือมัน นี่คือมันนะคะ ทำจากมัน ทั้งหมดเลยค่ะ นี่อร่อยมากเลยคุณพิงชอบมากเลยค่ะ จีตาจุงมาได้เพื่อนเด้อ อุ้ยมีแต่แนวแสบๆ ทำจากมันหมดเลยนะคะ ค่ะ กลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านกันนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นทาโกนะคะ ทาโกค่ะ ทาโกจะแตกต่างจากปลาหมึกนะคะ ค่ะ มาดูค่ะ มาทำทาโกยากิกันนะคะ นี่ค่ะ แต่คุณพิงนี่ นี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะ โอเบนโตะค่ะ บริเวณรอบในสถานีรถไฟนะคะ เราจะกลับเกียวโตกันแล้วค่ะ อุ้ยเจอสับปะรดค่ะทุกๆคน สับปะรดของอะไร ของไทยแลนด์หรือเปล่า อืม อยู่ที่ลูกสามร้อยเก้าสิบนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เรทเงินยี่สิบห้าคูณจุดสองห้าไปคูณจุดสองแปดไปแล้วแต่เรทเงินค่ะ ถึงแล้วนะคะทามาบาชิเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรถกลับบ้านกันค่ะ ไปกันค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกๆคน กลับบ้านกันนะคะ ถึงกันแล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ค่ะทุกๆคนตอนนี้คุณพิงก็มาถึงบ้านคุณพิงแล้วค่ะ โดยปลอดภัยมากเลยค่ะ ก็คืออยู่ที่ ไดโกกุไมฟุกากุสะนะคะ ก็คือได้แว่นของคุณพิงมาแล้วนะคะ ข้างบนนี้ค่ะ แล้วก็ เป็นอะไรที่แบบ น่ารักมากอะกับ กับ เจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยเหลือมากมายกายกองค่ะ ก็คลิปนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิปคุณพิงค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นพลังกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณพิงค์พยายาม <laughs> ที่ไม่มีคนค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากที่ เอฟ ซี ทุกคนที่ตามคุณพิงคุณพิงค์นะคะ คือตั้งแต่สามวันเลยอะที่แว่นหายจน อ่าจนมาตามแว่นเจอค่ะ แว่นอยู่บนหัวเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณด้วยหัวใจค่ะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ